กลยุทธ์ความเร็วที่สร้างผู้ชนะ Blitzscaling ศาสตร์แห่งการสร้างผู้ชนะแบบกินรวบ
ลองนึกภาพตามนะครับ ในโลกธุรกิจวันนี้ เรามักถูกสอนว่า ค่อยๆ วางระบบให้พร้อมก่อน ต้องมั่นคง ต้องรอบคอบ ต้องคิดให้ครบทุกมุม แต่ปัญหาคือ โลกจริงมันไม่รอให้เราพร้อม และโอกาสที่ใหญ่ที่สุดมักเป็นโอกาสที่รอไม่ได้ นี่คือหนึ่งในกลยุทธ์ที่สร้างผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวในตลาดยุคใหม่ กลยุทธ์ชื่อว่า Blitzscaling ศาสตร์แห่งความเร็วที่ LinkedIn, Airbnb และ Uber ใช้เพื่อขึ้นสู่จุดสูงสุด ในยุคที่ Winner Takes All และ Network Effect คือพลังทำลายล้าง ความช้าไม่ได้แค่ทำให้คุณแพ้ แต่มันทำให้คุณหายไปจากเกมทั้งหมด แนวคิดนี้อธิบายว่าทำไมบริษัทยูนิคอร์นถึงโตแบบไม่สนความเรียบร้อย เพราะเป้าหมายเดียวคือ ยึดครองตลาดก่อนใคร อย่างแรกทำไมต้องเร่งขนาดนี้ เพราะยุคนี้คนที่ขยายได้ก่อน คือคนที่ล็อกตลาดได้ก่อน นี่คือ First-Scaler Advantage เมื่อคุณโตเร็วพอ คุณจะสร้างพลัง Network Effect แบบ Facebook ที่ไม่มีใครแข่งได้อีกแล้ว แต่การเร่งไม่ได้มาฟรีๆ คุณต้องยอมรับความยุ่งเหยิง โค้ดที่ยังไม่สมบูรณ์ ทีมที่เริ่มล้นมือ ระบบที่ยังไม่เข้าที่ เพราะความเร็วกับความสมบูรณ์แบบอยู่ด้วยกันไม่ได้ และ Blitzscaling ยังมี 3 กฎที่สวนทางตำราแต่ยูนิคอร์นทำจริง 1. ปล่อยไฟบางกองไหม้ไปก่อน ดับเฉพาะไฟที่ทำให้บริษัทพัง 2. ทำสิ่งที่ขยายผลไม่ได้ เช่น Airbnb ที่เคยถ่ายรูปห้องเองทีละห้อง 3. เมินลูกค้าแบบมีสติ เพราะคุณต้องทุ่มพลังไปที่การโตให้ทันเวลา และที่สำคัญ วิธีบริหารต้องเปลี่ยนทุกครั้งที่บริษัทโตจากระดับ Family ไปสู่ Tribe Village City จนถึง Nation ใช้วิธีบริหารแบบครอบครัวกับบริษัทระดับเมืองเมื่อไหร่ คุณล้มทันที ท้ายที่สุดในยุค 2025 ที่ AI โตแบบสายฟ้า และการแข่งขันเป็นเกมกินรวบ ความเสี่ยงที่ใหญ่ที่สุด คือการไม่กล้าเสี่ยงเลย คำถามคือ ในตลาดของคุณวันนี้ คุณกำลังวิ่งด้วยความเร็วที่พอจะเป็นผู้ชนะหรือยัง
Advanced Biz Media สร้างสรรค์คุณค่าที่ยั่งยืน